ครับเก็บมาแล้วเอามาฝากนะครับ อันนี้อยู่ที่ทางบ้านศรีฐาน ตำบลดงลิง อำเภอกามลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ น้ำอันนี้เป็นน้ำชี ไหลมานะครับ น้ำชีมันล้นแล้วก็มันขาดอยู่ช่วงทางด้านนู้น ทางด้านใกล้ๆชีนี่ครับสองฝั่งนะครับนี่ฝั่งถนน ไปดูฝั่งนู้นนะครับผู้หลายพันไร่อยู่นะครับถ้าไม่พูดมากก็คิดว่าเป็นหมื่นไร่ครับว่าเนี่ยครับนี่อำเภอทางนี้อำเภอกามลาไสยนะครับ อำเภอร่องคำ อำเภอเชียงขวัญ อำเภอโพชัย อำเภอจังหารนะครับเพราะเป็นหมื่นไร่ครับเป็นหมื่นไร่ ครับที่ข้าวสวยๆแล้วก็น้ำก็ท่วม ทางนี้มันท่วมถ้ามันฝนมาดีๆอย่างเงี้ยครับมันก็ท่วมทุกปีแต่ระบบการรองรับของน้ำไม่มีระบบรองรับให้ก็ปล่อยมันท่วมไปตามยถากรรมอย่างเงี้ยทุกปี คนแถวนี้ก็อาศัยช่วงนี้ครับหาปลาตามโครงการของนายกรัฐมนตรี ทำตู้ปลา ทำห้องเย็นปลา นะครับหาปลากินนะครับตามนโยบายของรัฐ <laughs> แล้วก็ปิ้งปลาขายตามนโยบายของนายก อยู่ที่ถนนนะครับ อันนี้หน้าหนาวแล้วนะครับแต่ว่าน้ำทางแม่น้ำชีนะมันยังลงมาจากเขาทางเขา ค้อทางชัยภูมิเนี่ยยังลงมาไม่ขาดนะครับน้ำมันเยอะมากมวลน้ำมหาศาล นะครับมันต้องทำเขื่อนดักน้ำไว้อีกสักเขื่อนหรือสองเขื่อนนะครับมันถึงจะ รองรับกับน้ำพวกนี้ได้ ตั้งแต่สมัยนายกทักษิณนะครับมาเยี่ยมทางกินนี้นะครับเขาก็ทางอ่างเก็บน้ำไว้หลายจุดอยู่นะครับทำไว้จังหารทำไว้อำเภอเสลภูมิทำไว้ที่กาฬสินธุ์ดักน้ำจากเขื่อน ลำปาวและดักน้ำจากแม่น้ำชี นะครับ มันก็จะช่วยแบ่งเบาภาระ นายกปูเขาก็จะสานต่อตรงนั้นทำแต่ก็ถูกยึดอำนาจก่อน ปัญหาปลาได้ครับ ปลา
ขายอย่างค่ะขายอย่างไร ขายเก่งน้อยปลา ปลาขาวขันมามันมาเป็นหมูค่ะ
มาเป็นโมเดีย
คือว่าปลาขาวมาเป็นหมู มาเป็นหมูได้เทละโลบาทละโลโล
ถ้ามันมาเป็นโลตีครับ
โอ้ถือเป็นโลหมดนะครับบัดมามัน
ครับ
มันอยู่แต่ช่วงเช้าๆครับน้ำแรง
ยังเมื่อเช้าจึงมาทายยังเห็นเนาะ ยังมาเช้ายังมาแลง
เช้าออกมาแต่
อันนั้นเพิ่นเฮ็ดอีหยังนะ เพิ่นพูด
ใส่
พูด
โจมปลาไหล ตรงนั้น โจมปลาไหล มันอยู่ในผักตบบ่ครับ
แม่นครับ
มันอยู่ในผักตบกับปลาไหล น้ำลึกบ่ครับบ่เนี่ย น้ำลึกครับบ่
ลึกครับ
ลึกอยู่ค่ะ
เบิ่งคนขี่อันนั้นที่ตรงขี่เจนลอน
เดี๋ยว
มันท่วมหัวเลยเหรอ
ท่วมหัวเลย 2-3 เมตรได้เลยเนาะ
ประมาณ 2 เมตรอะไร
2 เมตรได้เนาะ
อันนี้หยังคือนี่คุณน่ะต้นอีหยัง
ใบบัวค่ะ บัวเป็นหนอง
บัวเป็นหนองนะครับ พุ้นน่ะ หนองอีกเทื่อนึงกันบ่ครับ ว่างั้นนะ
ค่ะ
เป็นหนองอีกเทื่อนึงเนาะ
ค่ะ หนอง
ครับ พุ้นน่ะ
หนองสาธารณะ หนอง
ปิ่งเนาะ ขายส้มปลาน้อย
จ้า ส้มปลาน้อยค่ะ
ส้มปลาน้อยนี่นะครับ ถ้าภาษาไทยก็เรียกว่าเปรี้ยวมัทฉะเล็ก
โอ้ย หาตัว
ส้มปลาน้อยกับเปรี้ยวมัทฉะเล็กกันตัวเนาะ
ปิ้งปลา หมกปลากระซิว
เอาผมไปลงยูทูบของผมดอกว่าช่องของผม